บริษัทซันฟีดนะคะก่อตั้งเมื่อวันที่ 9 สิงหาคม 2534 จนถึงปัจจุบันนี้ก็คือ 27 ปีแล้วนะคะแล้วก็เป็นบริษัทที่อยู่ในเครือซันกรุ๊ปนะคะผลิตอาหารสัตว์ก็คือหมูเป็ดและไก่ค่ะ สวัสดีค่ะพยาวทับทองค่ะตำแหน่งผู้จัดการแผนกวัตถุดิบค่ะอายุงาน 11 ปี ในส่วนของการสต็อกวัตถุดิบเราได้นำเครื่องจักรฮิตาชิเนี่ยเข้ามาใช้เรามีพื้นที่ที่จำกัดแล้วเราต้องการที่จะสต็อกวัตถุดิบเนี่ยให้ได้มากเพื่อที่จะเพียงพอต่อการผลิต ส่วนหนึ่งที่เรามองเราก็มองไปถึงหนึ่งตักของกระบวยรถตักที่ตักได้เนี่ยมันสามารถตักได้อยู่ที่ 1.8 ถึง 2 ตันต่อ 1 ตักมันทำให้เราลดเวลาที่จะ ตักของไป support ให้กับผลิตแล้วการดันขึ้นกองก็คือดันได้สูงกำลังที่จะตักวัตถุดิบที่จะไปลงเนี่ยได้เต็มที่
ผมชื่อชัยวัฒน์น้อยผลนะครับทำงานอยู่บริษัทซันฟีดมา 18 ปีแล้วครับ เป็นพนักงานขับรถ wheel loader ในการ บำรุงรักษาดูแลเครื่องจักร เราได้ซื้อแพ็กเกจ PM จากทางฮิตาชิฮะ โดยตัวเครื่องจักรของรถฮิตาชิ มีการออกแบบให้ดูแลรักษาเบื้องต้นได้ง่าย ไม่ว่าจะเป็นการเป่ากองการอัดจระบีหรือการดูสภาพภายนอก แล้วก็ทางทีมงานช่าง เราก็จะแจ้งชั่วโมงการทำงาน ล่วงหน้าเขาก็จะมา ทำการเปลี่ยนถ่ายตามรอบและใช้ อะไหล่แท้จากฮิตาชิ เราได้เคยทดลองใช้รถของหลายบริษัทเราได้เช่ารถฮิตาชิมา2 ปีซึ่งจากการที่เราได้ทดลองใช้เปรียบเทียบกับยี่ห้ออื่นการคุ้มค่าการประหยัดน้ำมัน เราก็เลยตัดสินใจจากรถเช่ามาซื้อจากทางฮิตาชิ ด้วยระบบ ส่งกำลัง torque converter ของฮิตาชิระบบสวิงเลี้ยวเครื่องยนต์เรื่องการ ออกแบบ control เพราะงานมันเป็นงานสต็อกมันต้องมีการขึ้นกองแล้วก็ตักลำเลียงลงบ่อ เราก็เลยตัดสินใจ เลือกฮิตาชิ